สวัสดีครับ นี่คือต้นฟ้าทลายโจรนะครับ วันนี้เราจะไปทำต้มยำไก่ฟ้าทลายโจร เดี๋ยวเด็ดยอดมาก่อนนะครับ ใส่สัก สองยอด นะครับ ใส่ไว้ก่อน ทีนี้น้ำเครื่องปรุงนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง น้ำกำลังโมโหเลย เดือดพุดพุดพุด น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไก่ เราใส่ไก่ลงไป แล้วมารอชมนะครับ รอน้ำเดือดแล้วเราก็ ก็จะจะปรุงนะครับฟ้าทลายโจรที่ได้มานะครับ เราก็จะทำการหั่นนะครับ หั่น นะครับ เพื่อจะไปใส่ในต้มไก่นะครับ อืม นะครับ ไปเราจะหั่นเครื่องปรุงเลยเลย อ่า พอเราไก่มันเดือดอีกรอบนึงเราก็จะใส่เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปนะครับ อ่า ตุ๋นได้ตุ๋นต้มไก่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ปรุงรสใส่น้ำปลาไปแล้วเรามาชิมนิดนึง ว่ามันพอดีหรือยัง สมุนไพรที่เราหั่นไว้นะครับอ่าสมุนไพรที่เราหั่นไว้ ใส่เลย
เลย
ใส่ไปแล้วอุ้ย ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว
มะนาว
บีบมะนาวลงไปนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยทั้งก้อนเลยนิดหน่อย
นะ ครึ่งซีก
ครึ่งซีก
แล้วก็ชิม นี่
ชิม
ไก่ต้มทลายฟ้าเฮ้ย ไก่ต้มฟ้าทลายโจร มาชิมน้ำนะครับเอาเติร์ถ่ายมา เป็นถ้วยประจำตำแหน่งครับเวลาชิมน้ำมันจะได้อรรถรส อืม อ่า สุดยอดครับ ปิดคลิป
วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย